นี่คือเสียงจากคนชายแดน มันทำให้เจ็บปวดเหลือแสน
จ่าเริงชายชาติทหารที่อบอุ่นของคุณแม่ ถึงจะโตแค่ไหนก็ยังกอดหอมแม่แบบไม่มีเขินอาย
นอนเถอะนะคนดี วันนี้
เป็นลูกชายที่น่ารักอ่อนโยนกับแม่ตลอดช็อตร้องเพลงกล่อมแม่คือละมุนสุดๆเขาต้องอบอุ่นขนาดไหนกันนะ
ยังเคยว่าอาจได้ยินแค่ในความ
จ่าเริงรักแม่ของเขามากดูแลเป็นอย่างดีทั้งป้อนข้าวทั้งกราบแทบเท้าขนาดไปในสนามรบก็ยังพกชายผ้าถุงแม่ไปคอยปกป้องแม่จงภูมิใจในตัวลูกชายแม่นะคะคนไทยทั้งประเทศเป็นหนี้บุญคุณลูกชายแม่
สุดขอบฟ้าณดินแดนแสนไกล
ลูกแม่มีแต่คนรักและเคารพทั้งประเทศเห็นหน้าดุๆแบบนี้แต่จ่าเริงเป็นคนอารมณ์ดีเป็นรอยยิ้มและเป็นพลังบวกของเพื่อนๆทหารบทเพลงสุดท้ายที่จ่าร้องก่อนปฏิบัติการฟังแล้วยังคงไพเราะจับใจ
ขวัญใจอย่าได้อาวรณ์ ให้น้องนั้นรอพี่ก่อน
ซึ่งจ่าเริงนั้นไม่ใช่ทหารเกณฑ์ที่จับใบดำใบแดงเข้ามาแต่เขาเต็มใจสมัครเป็นทหารและตั้งใจจะย้ายไปอยู่ในพื้นที่สีแดงทางภาคใต้เมื่อเกิดสงครามชายแดนไทยกัมพูชาจ่าเริงจึงปฏิบัติงานหน่วยหน้าอย่างจริงจังเขาเป็นทหารด้วยจิตวิญญาณคำพูดสุดท้ายของจ่าเริงก่อนบุกขึ้นเนิน350ที่รู้ว่าเป็นจุดที่ยากแต่ท่านก็ได้กล่าวไว้ว่าถ้าไม่บุกถ้ำเสือไฉนเลยจึงจะไล่เสือออกจากถ้ำ
ออกตัวก่อนเพื่อนเสมอ เขาจะเป็นคนแบบว่าถ้าเอาธงชาติไปปักไม่ได้ก็เอาธงชาติกุมกูลงมา
แม้ลึกๆจะรู้ว่าภารกิจนี้คงเป็นภารกิจสุดท้ายคงไม่ได้กลับลงมาอีกแต่ท่านก็ไม่หวั่นเกรงสิ่งใดเลือกที่จะทำเพื่อประเทศชาติมากกว่าจะเป็นห่วงชีวิตตนเองวันนี้จ่าเริงทำสำเร็จแล้วขอบคุณในความกล้าหาญของท่านแววตาแม่ของวีรบุรุษในพิธีอาลัยที่ลูกชายได้รับเกียรติสูงสุดพระราชทานน้ำหลวงอาบล่างแววตาแม่รู้เลยว่าจ่าเริงกล้าหาญและเข้มแข็งเหมือนใครด้านภรรยาของจ่าเริงก็พูดทั้งน้ำตาว่าโคตรภูมิใจนายทำสำเร็จแล้วนะปักธงชาติบนเนิน350
ภูมิใจแล้วก็ได้ทั้งชัยชนะด้วย แล้วก็ถ้าไม่ปักธงชาติบนเนิน350เขาจะไม่กลับบ้าน แล้ววันนี้เขาทำสำเร็จ
ฟังแล้วจุกอกมากกี่ร้อยหยดน้ำตากี่ล้านคำขอบคุณก็ไม่เพียงพอที่จะมอบให้เหล่าทหารกล้าที่ร่วมรบและเสียสละชีวิตปกป้องประเทศชาติเพื่อให้คนทั้งประเทศได้อยู่กันเลยจริงๆไปเป็นเทวดาบนฟ้านะคะจ่าเริงขนาดนายกอนุทินยังก้มกราบโลงของทหารกล้าผู้รักษาแผ่นดินไทยด้วยความเคารพและอาลัยยิ่งด้านผบ.หน่วยนิมนต์พระสงฆ์สองรูปมาทำพิธีอัญเชิญดวงจิตของจ่าเริงและพลทหารพานุพัฒน์กลับสู่มาตุภูมิเห็นธงชาติที่อยู่บนพื้นมีร่องรอยการต่อสู้ของวีรบุรุษทั้งสองแล้วก็ทำเอาน้ำตาไหล ตลอดเส้นทางที่พาทั้งสองท่านกลับบ้านมีประชาชนมายืนทั้งสองแถวถือธงชาติไทยโบกสะบัดเพื่อสดุดีและแสดงความเคารพต่อวีรบุรุษทั้งสองท่านจะพูดขอบคุณกี่ครั้งก็คงไม่เพียงพอจริงๆแต่อยากให้ท่านรับรู้ว่าสิ่งที่ท่านทำลงไปยิ่งใหญ่และน่ายกย่องมากขอสดุดีต่อการจากไปของวีรบุรุษและขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัวที่ต้องสูญเสียลูกชายสามีและพ่ออันเป็นที่รักด้วยค่ะ